สวัสดีครับ P2 Automotive วันนี้ผมขอมาอัปเดตรถเข้าใหม่โชว์รูมครับ จะเป็นคันไหนไปไม่ได้ครับ กับเจ้าฮอตฮิตคันนี้ สั่งเพิ่มมาครับ บอกได้เลยว่าหายากมาก ๆ แต่ P2 หาได้ครับ นั่นก็คือ The New Toyota GR86 Cup Car Basic สีขาวนะฮะ หลายคนที่พลาดจากที่อื่นไปนะครับ แล้วก็ตามหาอยู่ไม่ต้องตามแล้วนะครับ มาจัดไปเลยครับที่นี่ครับ ราคาดีแน่นอน มาเดี๋ยวผมพา walk around ดูแล้วกันว่าตัวรถเนี่ยสเปคเป็นยังไงนะครับ ตามมาเลยครับ เป็นไงครับ สีขาวนะครับ มาแล้วสวยงามมากครับ Cup Car Basic เนี่ยหลายคนคงหาอยู่เนี่ยรีบเลยครับ คันนี้นี่พร้อมส่งมอบทันที ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะฮะราคาครับ 2,660,000 บาท พร้อมนะครับ warranty จาก P2 Automotive 2 ปีเต็ม 50,000 กิโลเมตรนะครับแล้วก็รวมไปถึงของแถมที่ผมแถมให้เรียกว่าจุใจ มาดูตัวรถกันเลยนะครับ เริ่มต้นจากสีขาวสวยๆ คันนี้นะฮะแหมเรียกว่าเท่จริงๆ กับชุดแต่งนะครับ คันนี้มาพร้อมกับชุดแต่ง จะเหมือนกับคล้ายๆในเวอร์ชัน RZ นะฮะก็จะมีพวกชิ้นกันชนหน้านะครับที่มีความดุดันเท่มาจากโรงงานนะครับ ไฟหน้า นี่ครับ DRL ก็จะเป็นรูปทรงตัว L นะฮะแล้วก็รวมไปถึงไฟโปรเจคเตอร์ที่เป็น LED นะครับ ทั้งไฟสูงและไฟต่ำไล่ต่อมาเลยครับ มาที่ล้อแม็กนะครับ หลายคนก็มักจะเอาไปล้อนะสำหรับรุ่นนี้มันเป็นล้อกระทะถูกต้องครับ ก็ทำมาเพื่อให้คุณนะครับเอาไปเปลี่ยนนั่นเอง หลายคนที่ซื้อไปสามารถไปเปลี่ยนไซส์ที่ต้องการนะครับลายที่ต้องการแล้วก็รวมไปถึง ชนิดของยางที่ต้องการได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะมาพร้อมกับยาง standard นะฮะ ไซส์ของเขานะครับจะอยู่ที่ 205 55 R16 นะครับ เป็น standard นะครับเป็นล้อกระทะนะครับ แต่เอาโอเค หลายคนทั้งอยากไปเปลี่ยนเปลี่ยนได้เลยนะฮะเพราะรุ่นนี้เขาทำมาเพื่อเปลี่ยนอยู่แล้วนะฮะไล่ต่อมาครับรุ่นนี้จะได้หูกระจกข้างที่เป็นสีดำนะฮะ side skirt เท่จากโรงงาน มาไล่ต่อไปดูเลยครับ ด้านหลังนะฮะก็จะมีตัว rear spoiler ที่ติดตั้ง มาจากโรงงานอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ปลายท่อไอเสีย ถ้าสังเกตดีๆครับท่อจะไม่มีปลายท่อไอเสียให้มานะฮะสามารถไป ปรับเปลี่ยนตัวท่อไอเสียที่เป็นแบบรุ่นที่มันเร้าใจกว่านี้ก็ได้หมดเลยครับตามนั้นอ่ะผมพาไปดูข้างในดีกว่า Cup Car Basic เนี่ยสิ่งที่จะ เรียกว่าแตกต่างกันชัดๆเลยก็คือภายใน นะครับ ภายในเนี่ยจะมีพร้อมทุกตัว roll cage นะครับมาจากโรงงาน full roll cage เลยเรียกว่าอย่างนั้นนะขึงเต็มห้องโดยสารเพื่อเสริมความแข็งแกร่งนะครับเวลาคุณเอารถลงสนามเนี่ยก็จะมีความปลอดภัย แล้วรวมไปถึงสร้างความเหนียว rigid ทำให้ตัวโครงสร้างตัวถังของตัวรถเนี่ยเรียกว่ามีอาการบิดตัวน้อยด้วยนะครับมาพร้อมกับนะครับนี่ก็จะเห็นนะครับเกียร์ manual 6 speed basic มาก ๆ สมชื่อเขานะครับ แล้วก็สิ่งที่ถือว่า เป็นจุดหนึ่งที่เป็นของเล่นเขาเลยก็คือเจ้าตัวนี้ครับเขาเรียกว่า GR Recorder นะครับเขาเรียกว่าตัวบันทึกนะครับพฤติกรรมเขาเรียกว่า Data ต่างๆ ในการขับขี่ของคุณนะครับในสนาม นะครับให้มาจากโรงงานตัวนี้มาพร้อมนะครับ จริงๆรถหลังๆเนี่ยต้องบอกตามตรงนะฮะ ไอตัว GR Recorder เนี่ยไม่ได้มาทุกคันนะครับ แต่คันนี้มานะฮะซึ่งก็ถือว่า ต้องเรียกว่าเป็น benefit ของผู้ซื้อไปนะฮะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยหารถได้เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะครับ หลายอย่างอาจจะมาไม่ครบในบางคัน แต่คันนี้ถือว่าของเขาเรียกว่าครบเลยนะฮะพวงมาลัยนะครับเป็นแบบ3ก้าน multifunction พร้อมนะฮะนะครับแล้วก็รวมไปถึงตัวเบาะนะครับ ก็เป็นแบบ เวอร์ชันเขาเรียกว่า basic สุดๆเลย ก็เป็นเบาะตัวที่เรียกว่า พร้อมให้คุณเอาไปเปลี่ยนนะเรียกว่าอย่างนั้นนะฮะเพราะว่าสายซิ่งนะครับ ก็พร้อมที่อยากจะไปเปลี่ยนเป็นพวกเบาะแบบ full bucket seat อยู่แล้วนะฮะอันนี้ก็จะให้มาเป็นแบบพื้นฐานจากโรงงาน จะเป็นเบาะผ้านะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ง่าย ๆ นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องดีกว่า ไป โอเค เครื่องครับ FA 24 NA นะฮะ Boxer 4 สูบ 2.4 ลิตรนะครับ ที่รีดแรงม้าได้ 237 แรงม้า แรงบิด 250 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์ธรรมดา 6 speed นะครับ ขับเคลื่อนล้อหลัง เฟืองท้ายมี Limited Slip Differential แน่นอนอยู่แล้ว รถ Drift ต้องมี บอกเลยว่าขาซิ่งนะฮะ เอาไปปรับแต่งต่อบอกเลยว่าเครื่องตัวนี้ทั้งมันทั้งลากรอบเร้าใจและให้เสียง ที่เป็นเอกลักษณ์ของสไตล์ Boxer Engine นะที่เป็น NA โหบอกเลยว่าเร้าใจสุดๆ มาฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะฮะว่า Box FA 24 เนี่ย Boxer 4 สูบนอนยัน 2.4 ลิตรเนี่ย NA แล้วเสียงมันประมาณไหนนะครับ นี่เร้าใจครับ เพราะว่าเป็นเครื่อง NA นะครับ สามารถลากรอบได้เต็มที่เนี่ยจะอยู่ประมาณ 7,000 ประมาณใกล้ๆ 7,600 รอบต่อนาที เร้าใจแน่นอนครับ นอกจากนี้นะครับยังสามารถนะครับปรับเปลี่ยนโหมดการขับขี่แล้วกราฟิกเนี่ยมันจะปรับเปลี่ยนได้ด้วยก็คือเข้าสู่โหมด track ปั๊บนี่นะฮะ จะเห็นเลยว่ากราฟิกนะครับวัดรอบนี่บอกเลยว่า inspire มาจากรถแข่งแท้ๆแล้วครับเป็นแบบกวาดจากซ้ายไปขวา เร้าใจมากครับ เนี่ยฮะเร้าใจสุดๆโอ้โห ลั่นสุดๆมาจัดไปเลยครับกับราคาดีๆโดนๆนะครับสำหรับ The New Toyota GR86 Cup Car Basic คันนี้นะฮะสีขาวจัดไปเลยครับด้วยราคา 2,660,000 บาทครับราคาเดียวราคาเดิมนะฮะแล้วก็พร้อมกับ service ที่เรียกว่าจริงใจและได้มาตรฐานคนไหนอยากได้รีบมาจัดเลยครับผมจะให้ข้อมูลนะครับในเบอร์ติดต่อแล้วก็รวมถึง ID Line ของผมไว้ที่ หน้าจอนะฮะแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปต่อๆไปบอกเลยว่า P2 Automotive นะครับจัดเต็มอยู่แล้วครับในเรื่องของนำเข้ารถยนต์ JDM Sport Car จากญี่ปุ่นรวมไปถึงรถ พวก High Performance เยอรมันนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ